สวัสดีค่ะ จิรวรรณชีวิตเรียบง่ายในนอร์เวย์ วันจะพากินพาเที่ยว พาดูธรรมชาตินะคะ วันนี้อากาศดีมีแดด วันนี้ดิฉันปั่นจักรยานไปแล้วครึ่งชั่วโมง ก็เดี๋ยวต่อไปวันจะต้อง อาจจะต้องได้เปลี่ยนเสื้อผ้าใส่กางเกงขายาว แล้วก็ออกไปเดิน เทรนตัวเองสักนิดนึง แล้วก็คือเหมือนประมาณว่า ถ้าวันไม่เทรนอ่ะ วันก็จะเหมือนแบบขาวันจะลีบแล้ววันอ่ะจะเดินเป๋ เหมือนแบบจะเดินเป๋ข้างนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนี้วันก็จะต้องออกกำลังกาย แต่เดี๋ยวก่อนจะไปเรื่องอื่น วันขอ เตือนเพื่อนๆนิดนึงก่อนค่ะ ในสายที่เราทำ YouTube กันแทบจะทุกคนตอนนี้เนาะ สิ่งหนึ่งวันอยากเตือนทุกคนก็คือเพราะวันอะเป็นแล้ววันอะทำเปะวันอะมีปัญหามา2ครั้งแล้วค่ะ วันมีปัญหากับเรื่องนี้มา2ครั้งแล้วก็คือเรื่อง กล้องถ่ายรูปในโทรศัพท์ของทุกคน คือก่อนที่เวลาเราจะทำคลิปหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือดูการตั้งค่าให้เรียบร้อย เพราะของวันอะเผลอตัวเองอะเป็นคนซกลก เผลอไปแล้ว2ครั้ง คือถ่ายคลิปมาแล้ว แล้ววันอะค่าวันอะไปโดนการตั้งค่าที่วิดีโอ แล้ววันอะตั้งค่าสูง วันอะก็เลยโหลดลง แอปตัดต่ออะไรไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้เลย อันเนี้ยวันเป็นมาแล้ว2ครั้ง แล้วก็อีกอันหนึ่งที่จะเตือน เรื่องชาร์จค่ะ เรื่องสายชาร์จ ของวันอะ บางทีเวลาวันชาร์จอะพอเราเสียบตูดแล้วเรียบร้อยตรงหัวมันอะบางทีอะมันไม่ได้เข้ากันกับปลั๊กที่เรา เสียบอยู่ มีปัญหาวันมีปัญหามา2หนแล้วค่ะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะต้องเตือนทุกคนเรื่องนี้ ถ้าไม่มีใครเป็นอะไรก็แสดงว่าดิฉันน่ะซกลกอยู่คนเดียว ระวังนิดนึงนะคะ ถ้าเราเป็นสายถ่าย vlog ถ่ายวิดีโอถ่ายคลิป สิ่งหนึ่งก็คือ การชาร์จโทรศัพท์ต้องเช็คนิดนึง เพราะของวันได้เหมือนกันค่ะ เพราะกล้องตัวใหญ่ดิฉันก็แบตหมดค่ะ นี่แหละค่ะ อยากเตือนทุกคนไว้ว่าถ้าเราเป็นสาย vlog อย่าลืม ชาร์จโทรศัพท์กับตั้งค่ากล้องกันนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่พลาด พอดิฉันพลาดมา2รอบ 3 <laughs> รอบแล้วค่ะ เป็นนิสัยที่แย่มาก ไม่เคยเช็คอะไรให้ชัดเจน ให้แบบไม่ให้มันมีปัญหานะคะ ทุกคน และทุกคนวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง เป็นยังไงบ้างคะ ของวันก็โอเค ก็ช่วงนี้วันก็ยังต้องอยู่บ้านแล้วก็เทรน เบาๆไปเรื่อยๆค่ะ เพราะอันนี้มันเป็น คำสั่งหมอมาแล้วเรียบร้อย วันยังต้องหยุดอยู่ที่บ้านอีก4อาทิตย์นะคะ เพราะว่าวันหยุด6อาทิตย์ใช่ไหมคะ อันนี้วันน่ะ เข้าอาทิตย์ที่2ละ วันนี้วันศุกร์ใช่ไหมเนี่ย อีก2วันจะหมด วีคที่2แล้วค่ะ แล้ววันน่ะจะเหลืออีก4อาทิตย์ ก็ยังต้องอยู่กันอย่างนี้ต่อไปค่ะ ยังต้องใส่ ไอตัวพยุงขาต่อไป และก็ มันจะมีความรำคาญอันนี้อยู่เล็กๆ ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมอ่ะ มันเหมือนประมาณว่า คือวันจะใส่ทั้งวันมากไม่ได้อ่ะ วันจะต้องถอดอีตัวพยุงขานะออก แล้ววันก็ต้องเหมือนแบบทาครีมหรือทาแป้ง เพราะไม่งั้นมันคัน เพราะวันน่ะ ต้องนอนด้วยกับเขาแบบนี้นะคะ เพราะว่า ไม่งั้นเดี๋ยววันจะมีปัญหา แล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งวันถือว่าวันโชคดีอย่างหนึ่งก็คือ ตอนนี้คือนอนอ่ะไม่ปวด วันอ่ะไม่ได้ทานยาแก้ปวด ไม่ได้ทานยาอะไรเลย ก็คือยังนอนหลับ แบบสบายอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย ก็ตอนนี้ก็คือเหมือนแบบนั่งอยู่เฉยๆก็ต้องยกขาแบบว่าทำเหมือนแบบปั่นจักรยานเพื่อจะให้ตรงข้อต่อ หัวเข่าอะค่ะ แบบให้เขาได้ทำงานบ้าง เพราะไม่งั้นถ้าวันนั่งเฉยๆแล้ววันไม่ทำอะไรแบบเหยียดขาเฉยๆก็มันเหมือนแบบเขาไม่ได้ออกกำลังกายตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันก็ช่วงนี้ค่ะ กิจวัตรประจำวันของวันก็จะมีอยู่ประมาณนี้ ยังไม่ได้เจอเพื่อนฝูงอะไรเลยจะเจอแต่น้องบ้าน น้องก๊อฟค่ะ และเราจะพูดอะไรอีก วันจะพูดเรื่องค่าครองชีพเนาะ เพราะตอนนี้แบบอะไรก็แพง น้ำมันแพง ค่าไฟแพง ทุกอย่างแพงหมด แล้วก็อากาศกลับมาหนาวอีกแล้ว ยังทำอะไรไม่ได้กับสวนดอกไม้ข้างนอก ก็ตอนนี้ เนี่ยแหละค่ะ ก็ยังต้องอยู่ไปค่ะ เพราะชีวิตเราก็ยังต้องเดินกันต่อไปเนาะ มันทำอะไรไม่ได้เนาะ ก็ยังต้อง สู้ๆกันต่อไปนะคะ และก็เป็นกำลังใจให้ สาวๆที่เรามาอยู่ไกลบ้านกันทุกคนนะคะ ดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพ เพราะ ช่วงนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ นั่นแหละค่ะ ดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพ รักษา ร่างกายให้แข็งแรงนะคะ เพราะอากาศเปลี่ยน ยังไงเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ วันขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณทุกซับ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ วันจะเอาไปปรับปรุงช่องเล็กๆของวันนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยค่ะ พี่ต่อยด้วยนะ ดูแลตัวเองและเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ หวังว่า คลิปต่อไปวันจะมีอะไรสนุกๆมาเล่าให้เพื่อนๆอีกนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย